มาแล้ว ลิซ่าปล่อย MV ใหม่ FXCK Up World มาพร้อมอัลบั้มเดี่ยว Alter Ego ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว และมาแบบสมงตัวแม่เลยทีเดียวสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลที่การกลับมาคราวนี้มาพร้อมอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต Alter Ego ภายใต้สังกัดลุดและอาเซียเรคคอร์ดที่ลิซ่าซุ่มตั้งใจทำมาอย่างยาวนาน โดยอัลบั้มนี้ประกอบไปด้วย 13 เพลงและ solo version อีก 2 เพลงรวมทั้งหมด 15 เพลงที่เต็มไปด้วยการร่วมงานกับศิลปินชื่อดังไม่ว่า จะเป็นเดแคท เร โรซเลีย ไรอันเทเดอร์ แม็กซ์มาร์ติน เมกันดีสเตลเลียน ไทเลอร์โทโล สตาร์เกต อีแซมอนเซเดและแรปเปอร์ฟิวเจอร์มาร่วมจอยให้อัลบั้มนี้สมบูรณ์แบบที่สุด และอัลบั้ม Alter Ego สร้างความสำเร็จอย่างมากมียอดสตรีมทะลุ 1,000 ล้านวิวบน Spotify หลังมีการปล่อยอัลบั้มเต็มอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อช่วงเวลา 12 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยลิซ่าได้ปล่อย MV เพลงใหม่ออกมา ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ล FXCK Up the World ที่ได้ร่วมงานกับฟิวเจอร์ตอกย้ำความปัง งานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับร้องกรี๊ดออกมาทั้งท่าเต้นสุดเปรี้ยวซีดรวมถึงคาแรคเตอร์ ที่มีความหลุดออกจากตัวของลิซ่าแบบหลุดโลก โดยเพลงนี้เธอมาในคาแรคเตอร์ของวิกซีที่โนสโนโนกโลกให้ความรู้สึกของความเป็นร็อกสตาร์มาก และในโลกออนไลน์กระแสเพลงพุ่งไม่หยุดหลังปล่อย MV ออกมาเพียงแค่ 10 นาทียอดวิวขึ้นหลักแสน และล่าสุดผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมง ยอดวิวเพลง FXCK Up the World พุ่งขึ้นหลักล้านแล้วอีกทั้ง Les X Alter Ego ติดเทรนด์ X อย่างต่อเนื่องจึงมาเกินคุณนา ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว และมาแบบสมงตัวแม่เลยทีเดียวสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลที่การกลับมาคราวนี้มาพร้อมอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต Alter Ego ภายใต้สังกัดลุดและอาเซียเรคคอร์ดที่ลิซ่าซุ่มตั้งใจทำมาอย่างยาวนาน โดยอัลบั้มนี้ประกอบไปด้วย 13 เพลงและ solo version อีก 2 เพลงรวมทั้งหมด 15 เพลงที่เต็มไปด้วยการร่วมงานกับศิลปินชื่อดังไม่ว่า จะเป็นเดแคท เร โรซเลีย ไรอันเทเดอร์ แม็กซ์มาร์ติน เมกันดีสเตลเลียน ไทเลอร์โทโล สตาร์เกต อีแซมอนเซเดและแรปเปอร์ฟิวเจอร์มาร่วมจอยให้อัลบั้มนี้สมบูรณ์แบบที่สุด และอัลบั้ม Alter Ego สร้างความสำเร็จอย่างมากมียอดสตรีมทะลุ 1,000 ล้านวิวบน Spotify หลังมีการปล่อยอัลบั้มเต็มอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อช่วงเวลา 12 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยลิซ่าได้ปล่อย MV เพลงใหม่ออกมา ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ล FXCK Up the World ที่ได้ร่วมงานกับฟิวเจอร์ตอกย้ำความปัง งานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับร้องกรี๊ดออกมาทั้งท่าเต้นสุดเปรี้ยวซีดรวมถึงคาแรคเตอร์ ที่มีความหลุดออกจากตัวของลิซ่าแบบหลุดโลก โดยเพลงนี้เธอมาในคาแรคเตอร์ของวิกซีที่โนสโนโนกโลกให้ความรู้สึกของความเป็นร็อกสตาร์มาก และในโลกออนไลน์กระแสเพลงพุ่งไม่หยุดหลังปล่อย MV ออกมาเพียงแค่ 10 นาทียอดวิวขึ้นหลักแสน และล่าสุดผ่านไปเกือบ 2 ชั่วโมง ยอดวิวเพลง FXCK Up the World พุ่งขึ้นหลักล้านแล้วอีกทั้ง Les X Alter Ego ติดเทรนด์ X อย่างต่อเนื่องจึงมาเกินคุณนา